เมื่อวันอังคารที่ผ่านมา หมาป่ากรุงโรม เอเอส โรม่า ทีมดังจากกัลโชเซเรียอา ได้ประกาศปลดโจเซ่ มูรินโญ่ และทีมงานสตาฟฟ์โค้ชของเขาออกจากสโมสร โดยในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ทางโรม่าก็เพิ่งบุกไปพ่ายเอซีมิลาน 3-1 จนร่วงไปอยู่ในอันดับที่ 9 และห่างจากตำแหน่งท็อปโฟร์ 5 แต้ม ซึ่งนั่นก็เป็นเกมสุดท้ายของ สเปเชียลวัน ที่กำลังจะหมดสัญญาในซัมเมอร์นี้ โดยทางสโมสรก็ให้เหตุผลว่านี่คือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับทีมในเวลานี้ หลังจากนั้นทางมูรินโญ่ก็ได้โพสต์คลิปของเขาถึงช่วงเวลาในการคุมทีม พร้อมข้อความว่า หยาดเหงื่อ เลือด น้ำตา ความปลื้มปิติ ความเศร้า ความรัก พี่น้อง ประวัติศาสตร์ หัวใจ และตลอดกาล มันก็ดูจะเหมือนเป็นการจบกันด้วยดี แต่ล่าสุดทางสื่ออิตาลีอย่าง คอเรอาเดโลสปอร์ต ก็ได้เปิดเผยว่า โจเซ่ มูรินโญ่ จบเส้นทางกับโรม่าแบบไม่สวยนัก โดยเขาโวยหนักเมื่อโดนแดนฟริดกิน เจ้าของโรม่าปลดออก และในเบื้องหลังก็ยังมีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์กับลูกทีมหลายคน โดยในการพูดคุยครั้งสุดท้ายกับฟริดกินนั้น เขาได้วิจารณ์ผลงานของมูรินโญ่ว่าน่าผิดหวังในหลายเรื่อง และมันก็ทำให้โค้ชโปรตุเกสโกรธจัด และตอบโต้ผู้บริหารสโมสรในเรื่องที่เขาไม่รักษาสัญญาบางอย่างที่เคยให้ไว้ นอกจากนี้ความสัมพันธ์ของมูรินโญ่กับลูกทีมบางคนก็มีปัญหาอย่างมาก โดยเขาถกเถียงกับคริส สมอลลิงตั้งแต่เดือนตุลาคม และยังบ่นออกสื่อถึงความฟิตของกองหลังวัย 34 ปีรายนี้อย่างต่อเนื่อง ทั้งที่ทางสมอลลิงก็เป็นตัวหลักในแผงหลังโรม่ามาตลอด 2 ฤดูกาล แต่ในซีซั่นนี้เขาได้ลงสนามเพียง 3 นัด และสื่อก็คาดการณ์ว่าเขาอาจจะได้หวนคืนสนามในเร็ววันนี้ เพราะทางมูรินโญ่ไม่อยู่แล้ว ลอเรนโซ เปเลกินี กองกลางกัปตันทีมของโรม่า ก็เป็นอีกคนที่ได้ออกสตาร์ทในฤดูกาลนี้แค่ 8 นัด โดยเขาก็เป็นอีกคนที่ถูกมูรินโญ่มองว่าทัศนคติไม่ดีพอ และก่อนจากกันไปนะครับ ก็ฝากทุกคนช่วยกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องตัดเกมทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ